สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูเจี๊ยบอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาเรียนกันเรื่องอะไรนะคะ แน่นอนครูมี เนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยมาฝากกันอยู่แล้วนะคะะมาดูว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะลูกนะ นะคะ ช่วงนี้โควิดนะคะ ก็อยู่บ้านนะคะ พักผ่อนนะลูกนะ อย่าเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนนะคะ อ่ะพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง มามามานะคะ อ่ะวันนี้เรามาเรียนในเรื่องของ คำที่เป็นภาษาปากนะคะ ภาษาปากหมายถึงอะไรนะคะคำภาษาปากหมายถึงคำที่ไม่เป็นทางการนะคะใช้พูดกันกับคนที่สนิท อย่างเป็นกันเอง ไม่ใช้ภาษาเขียน นะคะคำที่เป็นภาษาปากมีลักษณะสำคัญดังนี้ ภาษาปากก็คือภาษาที่เราใช้พูดกัน นะคะเป็นภาษาที่ไม่ได้เขียน นะถ้าภาษาเขียนก็เขียนอีกแบบหนึ่งถ้าภาษาปากก็ใช้พูดกันนะคะเรียกว่าภาษาปากนะ มาดูนะคะคำที่ ตัดย่อออกมานะในกรณีที่บางคำภาษาปากตัดย่อออกมาจากคำที่คำเต็มนะคะใช้ย่อๆพูดสั้นๆนะคะอย่างเช่นคำว่าเน็ต นะคะ อ่ะเน็ตไม่ค่อยดีเลย นะสัญญาณเน็ตไม่ดี นั้นแล้วเน็ตนะคะเป็นภาษาปากตัดมาจากคำว่าอะไรลูก อินเทอร์เน็ตนะคะเน็ตไม่ดีเลยนะคะเน็ตกากมาก <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะบายดี เป็นไงบายดีไหม บายดีนะคะบายดีก็มาจากคำว่าสบายดี นะคะ เบิ้ลเลย อ่ะขอเบิ้ลนะ ก๋วยเตี๋ยวเบิ้ลเลยวันนี้หิวมากเบิ้ลหมายถึง double double นะคะซึ่งแปลว่าอะไรคะสองนะคะ double เลยนะคะสองถ้วยเลยเบิ้ลเลยนะคะอ่ะไงเป็นไงบ้างนะเป็นไงบ้างสบายดีไหม เป็นไงบ้างบายดี งั้นไงนะคะมาจากคำเต็มก็คืออย่างไรนะคะอย่างไรหรือภาษาปากก็คืออย่างไงนั่นเองนะคะ มาดู นะคะ เมื่อกี้ตัดยาวตัดให้สั้นจากคำที่ยาวอันนี้เป็นคำแสลงค่ะ คำแสลงนะคะหรือคำที่ออกเสียงเปลี่ยนไป นะคะ ตุ๊ด อีตุ๊ดมาละนะคะตุ๊ดทำตัวเป็นตุ๊ดนะคะตุ๊ดก็หมายถึงผู้ชายที่มีจริตเป็นหญิงนั่นเองนะกระเทยเนาะกระเทย <laughs> แต่เรียกสั้นๆว่าตุ๊ดนะคะเจ๋งเป้งนะเจ๋งเป้งเลย หมายถึงดีมากโคตรเจ๋งเลยเจ๋งเป้งนะคะเนียบนะแต่งตัวเนียบมากผู้ชายคนนี้เนียบที่สุดงั้นเนียบแปลว่าดูดีมากนะคะหลอหลอหลอหมายถึงหรือนะคะต่อไปนะคะเป็นคำที่ไม่สุภาพคำภาษาปากเนี่ยเป็นคำที่ไม่สุภาพก็มีนะคะเยอะอยู่นะงั้นแล้วเป็นคำที่ไม่สุภาพนะไม่สุภาพพอที่จะมาพูดหรือเขียนอย่างเป็นทางการได้นะมีคำอะไรบ้างเช่นนะคะล่อนะคะล่อหมายถึงอะไรล่อเขาให้ละมั้งเนี่ยแปลว่าเล่นงานค่ะเลยแปลว่าเล่นงานนะคะล่อเขาให้จังๆอะไรเงี้ยนะคะฟาดนะไม่สุภาพนะฟาดหมายถึงกินแบบตะกระตะกลามนะคะฟาดเรียบหิวมาจากไหนไม่รู้ฟาดเรียบ <laughs> นะคะอึอึคืออะไรคะปวดอึอึก็คืออุจจาระนะคะไปถ่ายอุจจาระนั่นเองนะอ่ะต่อไปนะคะภาษาปากก็เป็นภาษาต่างประเทศนะคะก็มีนะคะที่นิยมใช้เป็นภาษาปากก็เยอะแยะไปนะคะภาษาที่เราใช้มายืมเข้ามาจากภาษาต่างประเทศเนาะภาษาอังกฤษเนี่ยซะส่วนใหญ่นะคะมักเป็นคำภาษาอังกฤษก็ไม่ภาษาจีนนะคะเพราะว่าประเทศไทยของเรามีคนต่างชาตินะคะใช้ภาษาอังกฤษเยอะที่เข้ามาตั้งแต่สมัยโบราณแต่อยุธยาแล้วนะคะแล้วก็มาจนถึงภาษาจีนนั่นก็มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยสมัยอยุธยาแล้วเหมือนกันค้าขายติดต่อกันมาเยอะหลายปีงั้นภาษามันถึงเข้ามานะคะเข้ามาด้วยกันคำที่มักใช้เป็นภาษาปากก็คือเกมเกมละงานนี้นะเกมแปลว่าจบแปลว่าเสร็จนะคะโอเวอร์เวอร์ไปปะโอเวอร์นะคะเกินจริงนะคะทำท่าทำเกินจริงนะกุ้ยนะกุ้ยหมายถึงคนจรจัดนะแต่งตัวเป็นกุ้ยเลยนะคะอ่ะกุ้ยนะคะเซ้ง เซ้งหมายถึงนั่นเป็นภาษาอะไรคะเซ้งเซ้งหมายถึง ภาษาจีนเนาะ กุ้ยก็เป็นภาษาจีนนะคะ ส่วนเกมกับ over เป็นภาษาอังกฤษนะ เซ้งก็หมายถึงเช่าช่วงกิจการไปดำเนินต่อนะคะหรือเช่าระยะยาวอ่ะ ร้านตรงนั้นเขาให้เซ้งอ่ะไปสิ ไปเซ้งเลยนะคะไปเซ้งมาเลยนะอ่ะโอเคนะคะอันนี้คือภาษาเป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะลูกนะ จบแล้วภาษาปากมีแค่นี้ค่ะ จบแล้วภาษาปากใช้กันไม่เป็นทางการแล้วก็ไม่เอามาเป็นภาษาเขียน ถ้าเราจะเอาภาษาปากมาเขียนเราจะต้องเขียนให้เป็นภาษาเขียนนะคะ โดยเฉพาะหนังสือราชการต่างๆ เราไม่ใช้ภาษาปากนะคะ เราใช้ภาษาเขียน ภาษาที่เป็นทางการนะ ถ้าหากเขียนสื่อสารกันทั่วไปก็ ไม่ใช่ภาษาอย่างเป็นทางการ อย่างเช่นคำว่ายังไง นะไง นะเวลาเราเขียนเราต้องเขียนว่าอย่างไร นะคะ เขา เนี่ยเขาไปกินข้าวนะเราพูดก็คือเขาใช่ไหมคะ แต่พอเราเขียนเราต้องเขียนเขา เขียนให้ถูกนะคะ ก็ฝากพวกเราไว้ในเรื่องนี้จบไปแล้ว อย่าลืมนะคะ เรียนให้เข้าใจไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูใหม่ ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกจนเข้าใจนะคะ จดบันทึกลงในสมุดด้วยกันลืมนะลูกนะ และครูจะส่งลิงก์แบบทดสอบไปให้ทำกัน วัดดูว่าเรียนนะคะอย่างนี้แล้วเรียนจบแล้วมีความรู้ความเข้าใจมากแค่ไหน แล้วก็เป็นคะแนนด้วยตั้งใจเรียนตั้งใจสอบ โอเคนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บุยบุย